สวัสดีค่ะ Punctuation เครื่องหมายวรรคตอนชนิดที่ 6 นะคะ exclamation mark นะคะ เครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายคำอุทานนะคะอาจใช้กับหลังคำอุทานนะคะ หรือว่าหลังประโยคที่แสดงความประหลาดใจ หลังคำที่แสดงความรู้สึกที่รุนแรงนะคะ เช่นนะคะ Oh my God นะคะ หรือว่า Hello นะคะ หรือว่า I didn't expect to see you นะคะไม่คิดว่าจะได้พบท่านอีกนะคะ How we can ever thank you นะคะ How we can ever thank you นะคะไม่รู้จะขอบคุณอย่างไรดีนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของthe exclamation นะคะ เครื่องหมายวรรคตอนภาษาอังกฤษนะคะ รูปร่างอย่างนี้นะคะอัศเจรีนะคะ ใช้หลังคำอุทานนะคะโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดี